ครับก็สวัสดีนะครับ พลสินจากบลจ.แลนด์แอนด์เฮ้าส์นะครับก็วันนี้จะมานำเสนอตัวกองทุน SSF แล้วก็ RMF นะครับเพื่อประโยชน์ใน Tax Saving นะครับก็ก่อนที่จะไปแนะนำตัวกองทุนนะครับก็มาดู ตัวภาพรวมตลาดแล้วก็ Brief Outlook กันคร่าวๆก่อนนะครับก็ ภาพรวมตลาดฮะก็จากต้นปีที่ผ่านมาก็สินทรัพย์หลักอย่างหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็จะมีเพียงกลุ่ม Commodity นะฮะที่ค่อนข้าง outperform ก็เป็นไปตาม playbook นะครับผมซึ่งในช่วงที่เป็น late cycle หรือว่าตัวเศรษฐกิจเริ่ม slow down เนี่ยกลุ่ม Commodity ก็น่าจะค่อนข้าง perform โดยปัจจัยหลักๆครับที่ทำให้กลุ่มหุ้นแล้วก็กลุ่มตราสารหนี้นะครับปรับตัวลดลงมานะครับก็คือ จะเป็นเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่สูงนะฮะแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆนะฮะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนโยบายปัญหาตัว geopolitical risk แล้วก็ตัวล็อกดาวน์ในฝั่งของจีน ซึ่งเราจะดูเห็นว่าแนวโน้มต่อจากนี้นะครับตัว GDP ก็จะมีการ revise ปรับลดลงมานะครับทั้งจากไม่ว่าจะเป็นฝั่ง IMF OECD หรือว่า ตัว Research Paper House ต่างๆนะฮะที่จะทยอยปรับตัวลดตัว GDP ลงมาซึ่งสวนทางกับตัว ดอกเบี้ยนะฮะดอกเบี้ยนโยบายที่จากต้นปีนะฮะที่อย่างเฟดเนี่ยคาดการณ์กันว่าปีนี้ตัว yield อาจจะไปอยู่ที่ 2% ก็อาจจะปรับตอนนี้ล่าสุดก็ สัปดาห์ล่าสุดที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 3.5 ถึง 4% ดังนั้น outlook ที่ต้องติดตามต่อจากนี้นะฮะก็คือหลักๆในช่วงนี้ก็คงต้องตามตัวเงินเฟ้อนะฮะว่าจะปรับตัวลดลงบ้างหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปเห็นจุด peak ที่เมื่อไหร่ ก็คาดหวังว่านะฮะในตัว quarter 3เนี่ยก็อยากจะเห็นตัวจุด peak ของตัวเงินเฟ้อ ซึ่ง ปัจจัยต่อมาที่ต้องติดตามนะฮะก็คือตัวดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางต่างๆนะครับว่าตกลงธนาคารต่างๆเนี่ยธนาคารกลางต่างๆเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปแบบค่อนข้าง aggressive หรือ hawkish ขึ้นอย่างเดิมหรือเปล่าเพราะว่าในการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายที่ค่อนข้างรุนแรงและค่อนข้างมากเนี่ยก็จะนำมาซึ่งผลกระทบต่อทางด้านตัว เศรษฐกิจนะครับซึ่งโอกาสการเกิด probability ในการเกิด recession เนี่ยก็จะมากขึ้นตาม อย่างไรก็ตามนะฮะก็คือถ้ามองในแง่ดีนะฮะเราก็ยังมองว่าตัวปัจจัย ที่เป็น negative ปัจจัยลบต่างๆต่อตลาดเนี่ยได้ก็มีส่วน price in เข้ามาค่อนข้างมากแล้วแล้วถ้าใน quarter 3เนี่ยตัวเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงส่งผลให้ตัวธนาคารกลางต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยภาพของ soft landing ฮะก็มีโอกาสที่ อาจจะกลับมาให้เห็นได้แล้วก็ตัวหุ้นนะฮะที่ปรับตัวลดลงไปอย่างมากในช่วงต้นปีนะก็มีโอกาสที่จะกลับมา rebound ได้นะครับผม ทีนี้เราก็มาขอแนะนำตัวกองทุนนะฮะที่อยากจะแนะนำในเรื่อง tax saving นะครับกองทุนแรกก็คือ LH Dividend and Buyback นะครับหรือตัวย่อ LHDIVB นะฮะ ซึ่งธีมการลงทุนเนี้ยก็คือจะเน้นลงทุนในตลาด หุ้นสหรัฐนะครับที่มีการจ่าย dividend หรือ buyback ก็คือแปลเป็นไทยก็คือมีการจ่ายหุ้นปันผลหรือมีการซื้อหุ้นคืนเนี่ยในสัดส่วนที่ค่อนข้างมาก เราขออธิบายตัวคำว่า dividend and buyback ให้กับนักลงทุนให้ทราบกันก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับของบ้านเราก็อาจจะเข้าใจในส่วนของตัว dividend นะฮะที่มีการจ่ายเงินปันผลกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ตัวในส่วนของตัว buyback เนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจหรืออาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลมากนะว่ามันคืออะไร ซึ่งปกติเนี่ยบริษัทก็คือจะนำเงินนะฮะที่ excess cash flow นะฮะที่เหลือจากการดำเนินการเนี่ย อาจจะมีอาการเอาเงินตรงส่วนนี้เอาไปลงทุนเพิ่มก็คือcapital expenditure หรือว่าเอาไปซื้อบริษัทอื่นๆ พวกmerge หรือการทำ merger and acquisition นะครับ ก็ซื้อพวกบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือจะจ่ายออกมาให้กับผู้ลงทุนนะฮะก็ สร้างผลตอบแทนให้ผู้ลงทุนนะผ่านการจ่าย dividend หรือก็คือหุ้นปันผล อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการ buy back นะฮะก็คือซื้อหุ้นคืน ซึ่งการซื้อหุ้นคืนเนี่ย จริงๆก็คือเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นที่มีอยู่ในตลาด ทีนี้พอหุ้นที่มีอยู่ในตลาดมันลดน้อยลงไป ก็คือพูดง่ายๆตัวหารลดลง ดังนั้นก็ส่งผลทำให้นะฮะตัว earning per share เนี่ยก็คือปรับเพิ่มขึ้น พอ earning per share ปรับเพิ่มขึ้นนะฮะก็ทำให้ตัวราคาของหุ้นตัวนั้นนะ ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งนักลงทุนนะฮะก็จะได้รับผลตอบแทนการลงทุนอยู่ในรูปของตัว capital gain ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาจากการที่ตัวหุ้นมันลดลงไปนะครับ ซึ่งประโยชน์หลักๆของตัวการทำตัว share and buyback นะฮะที่จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นส่วนมากในของ ฝั่งอเมริกาเนี่ยมีการทำอย่างนี้กันค่อนข้างมากหลักๆ ก็คือประโยชน์ของผู้ลงทุนในด้านที่จะไม่ต้องเสียภาษีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือมันไม่ได้เป็นการ commit นะฮะที่จ่ายตัว ต้องไปจ่ายเงินปันผลเป็น regular basis เหมือนอย่างตัวฝั่งของตัวการจ่ายปันผลนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ว่าเอ๊ะการจ่ายปันผลซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันน่าสนใจยังไง ก็อันดับแรกนะฮะก็คือตัวสภาวะเศรษฐกิจนะฮะที่เราจะเห็นได้ว่า ภาวะเศรษฐกิจในเรื่องการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะชะลอตัวลง รวมถึงเงินเฟ้อนะฮะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เกินกว่าระดับ 8%หรือว่าปีนี้นะลงมาก็ผมก็คิดว่าอาจจะลงมายังไงมันก็เกินระดับ 5-6%ขึ้นไป ทาง Goldman Sachs ฮะก็คือตัวกราฟเนี่ยเขาจะแสดงให้เห็นว่าในช่วงที่ ตัว growth เนี่ยปรับลดลง หรือว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยปรับสูงขึ้นในเกินกว่าระดับ 5%เนี่ยหุ้นกลุ่มประเภทที่เป็นจ่าย return นะออกมาในรูปของตัว dividend หรือในรูปของตัว buyback เนี่ยก็คือจะค่อนข้าง outperform นะฮะและสอดคล้องกับไป กับแนวโน้มของตัว growth นะฮะที่สะท้อนผ่านตัวเลข ISM เนี่ย ที่ปรับตัวลดลงนะฮะก็คือจะเห็นได้ว่าตัว กราฟสีน้ำเงินกับกราฟสีเทาเนี่ยครับปรับตัวไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งสะท้อนถึงตัวกลุ่ม dividend and buyback ที่ค่อนข้าง outperform นะครับผม อันนี้ก็เช่นกันนะครับ กลุ่ม dividend เนี่ยจะกลายมาเป็นพระเอกในช่วงที่ตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวน ซึ่ง ในช่วงที่ตัวเงินเฟ้อเนี่ยที่ทำให้ตลาดหุ้นผันผวนในช่วงนี้สูงเกินกว่าระดับ 5%ขึ้นไปนะฮะเมื่อเอาตัวหุ้นที่มีการจ่ายตัว dividend หรือจ่ายเงินปันผลออกมาเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับตัว broad index อย่าง S&P 500 หรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นได้ว่าตัวกลุ่มที่มีการจ่าย dividend เนี่ยสร้างผลงานได้ outperform ได้ตั้งแต่ระดับ 5-10 basis point ที่มากกว่าตัวหุ้นตัว broad index นะครับ อันดับต่อมานะครับก็มาดูในส่วนของตัว ในช่วงที่ตลาดผันผวนเนี่ยตัว dividend ฮะก็จะกลายมาเป็นพระเอกช่วยลดความ volatile หรือว่าตัวดาวของตัว กองทุนที่ลงนะฮะจะปรับตัวลดลงน้อยกว่า อันนี้เราก็มีแบบไป run ดูนะครับ backtest เทียบกับตัววิกฤตเศรษฐกิจที่ เกิดขึ้นหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงคันทำ QT ทำ trade war หรือว่าเกิดโควิดหรือว่ามี หุ้น rate hike ช่วงต้นปีเนี่ยก็ตัวที่เป็นธีม dividend ที่จะช่วยหนุนให้ตัว dividend and buyback ปรับตัวลดลงน้อยกว่า สอดคล้องกับตัวทฤษฎีนะฮะที่จะเห็นได้ว่าตัวช่วงที่เป็นตลาด ถ้าเข้าสู่ bear market เนี่ยตัว dividend เนี่ยก็จะช่วยลดความผันผวนให้ portfolio ได้เป็นอย่างดี ซึ่ง ได้รับที่การที่สามารถลดความผันผวนได้เป็นอย่างดีเนี่ยหลักๆก็คือมันมาจากการที่ มีตัว free cash flow นะฮะเพราะว่าเราต้องมีบริษัทมันต้องมีตัวเงินเม็ดกระแสเงินสดที่ค่อนข้างมากนะครับถึงจะเอาเงินไปจ่ายตัว dividend หรือว่าซื้อ buyback หรือว่ามีสัดส่วนตัว debt to equity ที่ค่อนข้างต่ำซึ่งส่งผลให้เวลาที่ ตลาด ดอกเบี้ยนะฮะเป็นช่วงขาขึ้นก็ได้รับผลกระทบน้อยกว่าจึงเป็นเหตุหนึ่งเหตุผลนะที่ทำไมว่าในช่วงที่ตลาดขาลงเนี่ยตัวกองทุนนี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่า ซึ่งแนวโน้มธีมนะครับตัว dividend and buyback ก็คือในภาพระยะยาวนะก็ยังมองว่ายังคงมีไปต่อได้นะครับมีแนวโน้มที่ยังคง หลายๆบริษัทจะจ่ายเงินปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืนเนี่ยในระดับที่ราคา ที่เติบโตค่อนข้างมากต่อไปเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อกี้ที่เราดูว่า dividend นะครับเป็นพระเอกในช่วงที่ตลาดขาลงในระยะตลาดขาขึ้นนะฮะระยะยาวตัว buyback ก็จะกลับกลายมาเป็นพระเอกนะฮะที่จะค่อนข้าง outperform กับตัว S&P Index ดังนั้นกองทุนนี้ก็เลยมี ลักษณะที่เป็น all weather strategy อีกอันหนึ่งนะครับผมช่วงขาลงได้ประโยชน์จากตัว dividend ทำให้ตลาดหุ้นลงน้อยกว่าแต่ในช่วงขาขึ้นก็ได้รับประโยชน์จากตัว buyback นะฮะทำให้ผลงาน outperform ตัว S&P Index หรือว่าตัวหุ้นโลกนะฮะอย่างที่เห็นจากตัวกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัวลองไปเทียบกับ S&P หรือว่าตัวหุ้นโลกเนี่ยก็มีผลงานโดยรวมที่ไม่ว่าจะเป็น return มากกว่า Sharpe มากกว่าหรือว่าตัวดาวที่น้อยกว่านะครับผม ก็อันนี้เป็นข้อมูลตัวคร่าวๆของตัวกองทุนแรกที่เราจะนำเสนอนะครับ LHDIVB นะครับ ตัว ในส่วนของตัว Top 10 หุ้นนะครับก็สามารถไปติดตามเพิ่มได้ครับเดี๋ยวเราจะมีทิ้งเป็นลิงก์หรือว่าก็เป็นตัวแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดตัว QR code เข้ามาดูได้นะครับตัวกองทุนต่อมานะฮะก็คือเป็นตัวกองทุนเด่นของตัว LH เราก็คือตัว LHGEQRMF นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่2ที่เราอยากจะนำเสนอให้กับผู้ลงทุนนะฮะซึ่งที่เรานำเสนอกองทุนนี้นะครับเพราะว่ามองว่าในภาพการลงทุนของ RMF เนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวในตัวระยะยาวเนี่ยเราก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วว่ายังไงตัวสินทรัพย์ประเภทหุ้นโลกนะฮะก็ยังได้ outperform กับตัวสินทรัพย์อื่นๆสินทรัพย์อื่นๆระยะสั้นอาจจะ perform ได้ดีแต่ในระยะยาวนะก็ยังแพ้หุ้นโลกนะครับดูได้จากตัวค่าเฉลี่ย10 ปีเนี่ยนะครับผม ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใดมานะครับก็อาจจะมี correct ลงไปบ้างแต่สุดท้ายในระยะยาวก็คือจะปรับตัวขึ้นมานะครับลองดูได้จากกราฟตัวเทรนด์ของตัว global equity ซึ่งตัวกองทุนหลักที่เราลงทุนนะฮะก็คือตัว T. Rowe Price นะฮะได้ Morningstar Index 5 ดาวนะครับผมตัวจุดเด่นหลักๆนะฮะที่เน้นลงทุนในหุ้นที่เติบโตสูงนะฮะแล้วก็ valuation ที่ดีผมอยากที่ให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว performance นะฮะที่กองทุนนี้ในระยะยาวเนี่ยเมื่อไปเทียบกับตัว benchmark index เนี่ย3ปี5ปี10ปี15ปีเนี่ย สอดคล้องไปกับตัวภาพระยะยาวของการลงทุน RMF นะครับก็คือชนะตัว benchmark หมด ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะถ้าลองมาเปรียบเทียบกับตัว peer group หรือว่า rank ด้วยกันเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น quartile นะฮะที่เปรียบเทียบกันก็ยังอยู่ quartile อันดับ1รวมถึงถ้าตัว percentile นะเปรียบเทียบดูในระยะ10ปี5ปีเนี่ยก็อยู่ ranking อันดับ4อันดับ5ก็แสดงให้เห็นว่าตัวผู้จัดการกองทุนนะครับมีการบริหารกองทุนภาพรวมในระยะยาวเนี่ยที่สร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของตัวหน้าหุ้นที่เขาค่อนข้าง actively นะครับ manage มีการกระจายการลงทุนไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกหรือการกระจายการลงทุนไปยัง sector อื่นๆทั่ว หลายๆ sector นะครับ โดยจะเห็นได้ว่าอย่างผมขอยกตัวอย่างที่เขา active นะฮะอย่างช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการหุ้นของกลุ่ม ประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยที่ค่อนข้างดีนะเขาก็มีการ overweight ขึ้นหรือยังกลุ่มของสหรัฐเนี่ยที่ผลงานไม่ค่อยดีมีความผันผวนมากเนี่ยก็ underweight ลงหรือว่าในตัวของตัว sector ก็เช่นกันก็มีการลดในส่วนของพวก sector ที่เกี่ยวกับ IT ได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ยค่อนข้างมากเนี่ยลดลงไปพอสมควร ก็ในส่วนของข้อมูลtop 10 หรือว่าข้อมูลรายละเอียดเนี่ยจริงๆผู้ลงทุนสามารถติดตาม ข้อมูลได้กับทางบลจ. LH เรานะครับหรือว่าอาจจะตัวสแกนลิงก์ QR code อันนี้ก็ได้ครับสแกนเข้ามาดูข้อมูลหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยจริงๆก็ สอบถามข้อมูลมาได้ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้าหรือว่าสแกน QR code ไปก็ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จริงๆขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ลงทุนทุกท่านนะครับที่ อาจจะได้รับผลกระทบในช่วงการลงทุนตลาดผันผวนในช่วงนี้นะครับก็หวังว่าจะผ่านไปด้วยกันนะครับก็อย่าเพิ่งท้อกันไปนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณพลสิทธิ์มากค่ะก็ตอนทาง LH ทางบลจ. Land and House นะคะมีแนะนำมา2กองด้วยกันค่ะคือ LHDIVB-SSF เป็น กองที่เน้นหุ้นสหรัฐที่มีการจ่ายปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็อีกตัวเป็น LHGEQRMF ค่ะเป็น ลงทุนในหุ้นเติบโตทั่วโลกค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วในสถานการณ์ที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะตัวกองทุน LHDIVB และ LHGEQ ยังสามารถ ลงทุนได้อยู่ไหมคะ
ก็ยังสามารถทยอยสะสมลงทุนได้นะครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับตัว ปัจจัยต่างๆเนี่ยมันได้ price in เข้าไปพอสมควรและระดับราคา valuation เนี่ยที่เทรดต่ำลงมาลบต่ำกว่า1 SD อย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่ อยากจะแนะนำให้ผู้ลงทุนนะครับสามารถทยอยสะสมลงทุนได้นะครับภาพลงทุนในระยะยาวอย่าง SSF หรือ RMF อย่างเงี้ยก็สอดคล้องไปกับการลงทุนอันนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะฮะไอตัว tax saving อย่างเงี้ยก็มองว่า ถ้ามีสัดส่วนของตัวภาษีที่ต้องจ่ายเยอะก็เอา tax saving เนี่ยอาจจะมองว่าสามารถ offset ในส่วนของตัว downside ตัวหุ้นที่มีโอกาส downside ลงมาเนี่ยก็ยังได้รับประโยชน์อยู่นะครับผมก็ยังแนะนำให้ทยอยสะสมลงทุนได้ครับ
ค่ะโอเคก็ขอบคุณคุณพลสิทธิ์และบลจ. Land and House มากเลยนะคะที่รับเกียรติมาแนะนำกองทุนให้ WealthMagik เราค่ะก็ขอบคุณคุณพลสิทธิ์อีกครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ